วิดีโอนี้จะแสดงการส่งออกเสียงใน Audacity บันทึกลงเป็นไฟล์ใน Audacity สามจุดสี่จุดศูนย์ หลังจากที่เราบันทึกและปรับแต่งเสียงเรียบร้อยแล้วเมื่อต้องการบันทึกเสียงลงเป็นไฟล์เนี่ยให้คลิกไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็ไปที่ Export Audio จากนั้นในช่อง File Name ก็ตั้งชื่อไฟล์ที่เราต้องการ ในส่วนของโฟลเดอร์ก็เลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการจะเก็บไฟล์เนี้ยนะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Browse แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการ ถัดมาก็จะเป็น Format หรือว่ารูปแบบของเสียงนะครับว่าเราจะบันทึกเสียงเป็นอะไรเป็น เอ็ม พี สาม เป็นไฟล์ Wave นะครับหรือไฟล์ Format อื่นๆก็เลือกตามต้องการ ถัดมาก็จะเป็น Audio Option ตัวเลือกของเสียงนะครับว่าจะบันทึกเสียงเนี่ยเป็นโมโนเป็นสเตอริโอหรือว่ามีการปรับแต่งเสียงนะครับหรือว่า Custom Mapping นะครับ Custom Mapping เนี่ยใช้ในการปรับว่า Channel ไหนใน Audacity ต้องการออกไปที่ Channel ไหนที่ลำโพงนะครับ เช่น เมื่อเราต้องการจะปรับแต่งนะครับ คลิกไปที่ Custom Mapping แล้วก็ไปที่ Configure นะครับ จากนั้นก็ไปกำหนดว่าลำโพงด้านซ้ายด้านขวาใน Audacity เนี่ยจะออกไปที่ Channel ไหนนะเราสามารถจะสลับได้ เช่นเราต้องการให้ลำโพงซ้ายใน Audacity เนี่ยไปออกที่ Channel สอง หรือว่าลำโพงด้านขวานะเราก็สามารถจะคลิกนะแล้วก็ไปลบตรงนี้ออกนี่จากตรงนี้ปุ๊บนี่สลับแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือลำโพงใน Audacity อันนี้ก็คือลำโพงข้างนอกนะครับว่าเวลาที่เราเล่นนะจะให้ออกไปที่ลำโพงไหนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะกำหนดได้ ในไฟล์ Wave เราสามารถจะกำหนดได้มากกว่า สอง Channel นะครับเช่น เช่นนี่เราสามารถจะปรับ Channel เพิ่มได้ จะให้เสียงลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวาเนี่ยไปออกที่ไหนนะครับ ถ้าเรามีการบันทึกเสียงหลายแทร็กเราก็สามารถจะกำหนดเพิ่มเติมได้ว่า Channel ที่หนึ่งเนี่ยไปออกที่ลำโพง Channel ไหนนะครับ ในกรณีที่เรามีลำโพงหลายๆ Channel เราก็สามารถจะปรับแต่งเสียงได้นะครับถัดมาเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของ เอ็ม พี สาม นะครับเราก็สามารถจะปรับ sample rate นะ bitrate mode quality นะครับก็เลือกเอานะครับหรือถ้าเป็น format อื่นๆ ก็จะมีตัวเลือกแต่ละตัวเลือกไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการ ถัดมาก็ไปที่ Export Range นะครับ Entire Project ตรงนี้ก็หมายถึงว่าส่งออกทั้งโครงการเลยที่เราตัดต่อนะครับ หรืออาจจะไปเลือกที่ Multiple File ก็ได้นะครับ ซึ่งก็อยู่ตัวเลือกในการตั้งค่าตอนเราปรับแต่งเสียงนะครับ หรือจะคลิกมาที่ current selection ก็หมายถึงว่าในกรณีที่เราเลือกส่งออกเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ มันก็จะมีตัวเลือก current selection ให้เลือกนะครับ เราสามารถจะแก้ไขในส่วนของ Metadata ได้โดยการคลิกไปที่ Edit Metadata นะครับ ก็มาใส่แท็กต่างๆ ตามที่เราต้องการนะ หลังจากที่ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อต้องการจะส่งออกเสียงลงเป็นไฟล์ เราก็คลิกไปที่ Export นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการส่งออกเสียงบันทึกลงเป็นไฟล์ใน Audacity สามจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับ